สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนลคลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญ2เหรียญ เป็นเหรียญ10 บาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญที่ มีกระแสใน วงการพอสมควร ซึ่ง นักสะสมหลายๆท่าน ก็เรียกเป็นเสียงเดียวกันว่า เหรียญ เนื้อเกินมีเรือ แต่ช่องสมาคมชาแนล ก็จะมา ในรูปแบบใหม่ นะครับ เหรียญมีเรือก็คือเหรียญมีเรือ นะครับเหรียญเนื้อเกินก็คือเหรียญเนื้อเกิน เป็นแบบไหนอย่างไร2 ปีพศ2เหรียญนี้ มีคำตอบ ไปรับชมกัน เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกก็เป็น ปีพศ เอาปีพศ 2537 ก่อนนะครับ ปีพศ 2537 เหรียญนี้ไม่มีเรือ เหรียญนี้ เป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับ เหรียญเนื้อเกินกับเหรียญมีเรือ นักสะสมหลายท่านหรือว่าช่องหลายๆช่อง เรียกรวมกันเป็นเหรียญเนื้อเกินมีเรือ ฉะนั้น ถ้าดูเหรียญ ที่จะ ให้ ข้อมูลกับ FC ก็ต้องดูแบบนี้ นะครับต้องดูแบบนี้ คือถ้าเหรียญมีเรือจะอยู่ ที่ ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา ติด หรือว่าใต้ฐานวัด อรุณ นะครับ แต่นี่ก็คือ ไม่มีเรือเลย ทำไม หลายๆช่องถึงได้เรียกว่าเหรียญเนื้อเกินมีเรือ นะครับ ทางช่องสมาคมชาแนลเห็นว่า เหรียญเนื้อเกินก็คือเหรียญเนื้อเกิน ไม่มีเรือ ถ้าเหรียญมีเรือก็จะอยู่ด้านหลัง นะครับดังเหรียญนี้ ก็สามารถเรียกได้ ชื่อเดียว ก็คือเหรียญมีเรือ เป็นแบบไหนก็ไปดูกันไอเหรียญเนื้อเกินขออภัยครับเหรียญเนื้อเกิน นะครับไปดูด้านหน้า นี่คือเหรียญเนื้อเกิน ปีพ.ศ. 2537 จะมีเนื้อเกินอยู่3จุด 4จุด 4จุดใหญ่ๆก็คือจะอยู่ด้านบน2จุด ด้านล่าง2จุด จุดใหญ่ๆ นี่คือเหรียญเนื้อเกิน ปีพ.ศ. 2537 นะครับ ท่าน FC ก็จะหายสงสัยแล้ว ทำไมเขาถึงเรียกเหรียญเนื้อเกินมีเรืออยู่ในเหรียญเดียวกัน คลิปนี้เราก็แยกออกนะครับ นี่คือเหรียญปีพ.ศ. 2549 เหรียญนี้มีเรือนะครับ เหรียญนี้มีเรือนะครับ หลายหลายคนนักสะสมหลายๆท่านเรียกรวมกันว่าเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ แต่เราเรียกเหรียญมีเรืออย่างเดียว ถ้าจะมีด้านหน้าเราถึงจะเรียกว่าเหรียญเนื้อเกิน นี่คือความรู้ใหม่ สามารถแยกได้ เหรียญเนื้อเกินไปอยู่อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญมีเรือก็ไปอยู่อีกเหรียญหนึ่ง ก็แยกกันเป็นสองเหรียญ เหรียญเนื้อเกินหนึ่งเหรียญ ก็คือเหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2537 เหรียญมีเรือก็คือเหรียญนี้ ปีพ.ศ. 2549 นะครับ ฉะนั้นเราแยกได้ว่าเหรียญเนื้อเกินก็คือเหรียญเนื้อเกิน เหรียญมีเรือก็คือเหรียญมีเรือนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็มาให้ความรู้ให้ข้อมูลใหม่กับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญที่ติดตามเป็นกำลังใจเป็น FC ของช่องสมาคมชาแนลสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ